มาดู FORD RAPTOR กันบ้าง คันนี้เป็น FORD RAPTOR ลูกค้าไปติดตั้งกล้องจากที่อื่นมา แล้วไม่ถูกใจนะครับ ก็ติดต่อทางร้านเรามาว่าทางร้านเราสามารถแก้ไขเป็นรูปแบบการเดินกล้องแบบของเราได้ไหม อันนี้บอกเลยว่าได้ครับ เดี๋ยวจัดการให้ใหม่ แล้วลูกค้าต้องเตรียมอะไรไหม ลูกค้าไม่ต้องเตรียมอะไรเลย พอดีลูกค้าไปสั่งสายบันทึกจอดมาด้วย ก็เลยอัปเกรดให้กล้องมีระบบบันทึกจอดแบบ 24 ชั่วโมง ตัวนี้เป็นกล้อง 70mai A500S นะครับ ใช้ควบคู่กับสายบันทึกตอนจอดแบบ 24 ชั่วโมงของ 70mai เลย เรียกว่าสาย 70mai UP02 ตัวนี้ลูกค้าจัด อุปกรณ์มานะครับ เราดำเนินการแก้ไขระบบการติดตั้งใหม่ ลองแผ่นใสให้ใหม่ ใส่ 3M ให้ใหม่นะครับ เพื่อให้การใช้งานกล้องมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น งานนี้ติดตั้งภายในตัว อาคารจอดรถนะครับ ลักษณะของพื้นที่ก็จะค่อนข้างมืด แต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับงานติดตั้งนะครับ เราก็ มีอุปกรณ์ช่วยเหลือมีไฟส่องสว่างต่างๆนะครับ ที่ต้องใช้ไฟเล็งเพื่อต้องการให้มุมมองในการติดตั้ง หรือตำแหน่งในการติดตั้งต่างๆ ตรงนะครับ แล้วก็มีการทำความสะอาดพื้นผิวก่อนที่จะติดตั้งตัวกล้องลงไปนะครับ คันนี้เป็น FORD RAPTOR นะครับ ซึ่งเป็นกระบะใหญ่กระบะ V6 นะครับ ก็เลือกใช้กล้อง 70mai A500S นะครับ กล้อง 70mai A500S เนี่ย เป็นกล้องที่มีความสมบูรณ์สูงสุดในระดับกลางนะครับ เซ็นเซอร์กล้องหน้าใช้เซ็นเซอร์ SONY IMX 335 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่ได้รับการยอมรับว่ามันคมชัดมากนะครับ ในรุ่นกลางนะ ตัวเนี้ยติดตั้งกล้องแล้ว กล้องอยู่ฝั่งซ้ายของคนขับหรือฝั่งผู้โดยสารด้านข้างนะครับ แล้วก็กล้องหลังก็จะติดตั้งอยู่ตรงกระจกหลังตรงห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ไม่ออกไปแปะที่ป้ายทะเบียนนะ เพราะว่า กล้องหลังของ 70mai A500 เป็นกล้องแบบติดตั้งภายในห้องโดยสารนะครับ ไม่พิเรนเอาไปติดที่ท้ายทะเบียนนะครับ มันจะทำให้กล้องเสียหายได้ นะครับ แล้วก็ การติดตั้งไม่มีการตัดต่อสายไฟของตัวรถนะครับ แล้วก็ เราเก็บสายเข้าท่ออ่อนนะครับ ตามจุดต่างๆ เพื่อบังคับ ไม่ให้สายหล่นลงมาระหว่างการใช้งาน เอามาดูกัน ติดตั้งแล้วเป็นยังไง กล้องหลังที่ผมกำลังติดเก็บสายอยู่นี้นะครับ กล้องหลังก็จะมองเห็นกระบะทางตอนท้ายนะครับ เพราะว่ามันติดตั้งอยู่ในห้องโดยสาร เดี๋ยวเรามาดูตัวกล้องเวลาติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็จะอยู่ตำแหน่งนี้เลย มีสายโผล่ออกมานิดเดียวซึ่งเราเข้าท่อเก็บเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกล้องหน้ากันบ้าง กล้องหน้า ติดแล้วหน้าตาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็จะเห็นว่า กล้องหน้าเราติดอยู่ฝั่งซ้ายนะ มุมมองภาพเก็บออกมาได้ทั้งหมดทั้งหน้ารถเลย ใครที่กังวลว่ากล้องอยู่ด้านซ้ายเนี่ย แล้วมันจะเก็บ มุมมองด้านหน้าไม่ได้ทั้งหมด อันนี้ขอให้ลบความเชื่อผิดๆไปเลยนะครับ มาดูตัวนี้นี่ กล้องหน้าเก็บมุมมองด้านหน้ารถได้ทั้งหมด ระหว่างที่เราทำการติดตั้งนะครับ ลูกค้าก็สามารถเดินไปเดินมาดูได้ ไม่มีการห่วงห้ามนะครับไม่เอ้ยลูกค้าต้องไปนั่งตรงนู้นนะ ลูกค้าต้องหลบออกไปนะ ของเราลูกค้าดูได้นะครับ แค่ว่าอย่ารบกวนสมาธิการทำงานเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดสงสัยอ่ะ มันเป็นรถของเราถามเหอะ ถามมาเลยนะครับ ถ้าอะไรที่ผมสามารถตอบได้เลย เราก็จะตอบทันทีนะครับ ว่ามันเป็นอย่างนี้นะ อย่างงู้นนะ อย่างนั้นนะ ซึ่ง ถ้าถามว่ามันรบกวนอะไรมากไหม มันก็ไม่รบกวน เพราะว่าเราติดตั้งกล้องเราก็อยากรู้ว่า ไอ้ตรงเนี้ยที่เราติดเนี่ยมันดีไหม ตรงเนี้ยรุ่นที่เราเลือกเนี่ยมันโอเคไหม มันโอเคหรือยังนะครับ พอเราติดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเก็บสายส่วนที่เหลือทางด้านข้างนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านข้างว่าเรากำลังเก็บสายเก็บอะไรกันนะครับ แล้วก็ให้ดูภาพรวมของตัวรถนะครับ FORD RAPTOR นะครับ คันเริ่มเทิม ตัวเนี้ย เราจะใช้รถ ระดับเป็นล้านเนี่ย เลือกกล้องที่มันมีประสิทธิภาพไปเลยนะครับ อันนี้ผมยืนยันอีกเสียงนะครับว่าเราใช้รถราคาแพงแล้วเนี่ย เราก็อยากได้กล้องที่มัน มีประสิทธิภาพ ให้เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่ว่าเราซื้อรถราคาแพงขนาดนี้ แต่ว่า เรา เอาแต่กล้องที่ทางเซลล์เขาแถมให้ราคาที่ไม่แพง ใช้งานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เมมจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เลือกกล้องที่มันมีคุณภาพ เลือกเมมแท้นะครับ อย่าง FORD RAPTOR คันนี้เขาแก้ไขปัญหามาหลายที่ จนมาเจอเรานะครับ เราก็ ดำเนินการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ นะครับ แล้วก็ให้ลูกค้ามาดูว่าเราติดตั้งแล้วเป็นอย่างนี้นะ สอนการใช้งานเบื้องต้น ลูกค้าโอเค เราก็สบายใจนะครับ อันนี้เป็นการสอนการใช้งานลูกค้าก่อนที่ เราจะส่งงาน นะครับ พอสอนการใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าแฮปปี้ เราก็กลับได้นะครับสำหรับคนที่ยังมีปัญหาเรื่องกล้องติดรถยนต์ หรือต้องการติดกล้องติดรถยนต์นอกสถานที่นะครับ ก็ติดต่อทางร้านเรามาได้นะครับ เบอร์โทรติดต่อหรือ Line นะครับ อยู่ทางท้ายคลิปนี้นะครับ หรือด้านล่างจะแอดก็ได้นะครับ หรือรายละเอียดอยู่ท้ายคลิปเลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วย ขอบคุณครับ